เลิกงานกลับฮอดบ้านแล้วพี่น้อง มีของมาส่ง นี่เป็นครั้งแรกที่นางสั่งของมาแล้วเขามาเอามาส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยเนาะค่ะ บรรยากาศมื้อนี้ฝนปล่อยๆพี่น้อง เดี๋ยวอีนางเฮ็ดอีหยังเสร็จแล้วอีนางจะต้องขับรถอีนางไปจอดไว้ตรงรถพ่อใหญ่แล้วก็ขับรถพ่อใหญ่กลับกลับเข้ามาจอดตรงนี้เพราะอีนางจะต้องชาร์จแบต วันนี้ไปแวะร้านไทยมาด้วยนะ ไปได้ปลาดุงปลาดุกมาเดี๋ยวสิมารีวิวให้เบิ่งว่าอีนางได้หยังมาแหน่แล้วก็ราคาเท่าใดเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นพัสดุที่อีนางสั่ง น่าจะมาจาก Temu อีนางสั่งของ Temu แล้วมาส่ง อันนี้เป็นครั้งแรกที่เขาเอามาส่งถึงบ้านเลยทำไมกล่องมันเบาจัง <laughs> เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ามันมีหยังเนาะค่ะเนาะเข้าไปเบิ่งในบ้านกัน โอ้ยเลิกงานกลับมาพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่บ่อยู่ดอกกลับมาแลงนี่ล่ะ กลับมากินข้าวอาบน้ำแล้วก็ออกไปใหม่ <laughs> ขอโทษขออภัยบ้านนี้อากาศสิรกๆแหน่จักหน่อยบ้านฝรั่งเป็นแบบนี้แหละพี่น้องเปิดประตูเข้ามาก็จะเจอห้องถอดรองเท้าห้องถอดแจ็คเก็ต อืม แล้วก็เปิดประตูเข้าไปอีกชั้นหนึ่งก็จะถึงในบ้าน โอ้อือพะรุงพะรัง บ้านนี้นางก็จะรกจักหน่อย ขออภัยในความรกนะจ๊ะ มาสิมารีวิวให้เบิ่งอีนางเอาปลาดุกแช่น้ำไว้แล้วเพราะว่ามันเป็นแบบแช่แข็งมาเนาะแล้วก็สิมาข้าวเหนียวเมื่อวานนี้บ่ได้วางวางวางแผนว่ามื้อนี้สิกินข้าวเหนียวพี่น้องพอนึกอยากกินก็คือเฮ็ดกินเลย วิธีที่คนอยู่เมืองนอกเมืองนาเนาะสะดวกสบายแบบรวดเร็ว เอาข้าวเหนียวขึ้นมาล้างน้ำจักหน่อยนึงแล้วก็เทน้ำร้อนลงไปเลยพี่น้องน้ำร้อนๆจัดๆเลยนะ น้ำร้อนๆจัดๆเลยเทลงไป แล้วก็คนจักหน่อยนึงแล้วก็ถิ่มไว้ประมาณยี่สิบนาทีก็ได้หุง สิมาให้เบิ่งของไทยก่อนที่ไปซื้อมามื้อนี้เนาะค่ะเนาะได้ปลาดุกมาสองโตกิโลละแปดสิบเก้าโคนเดี๋ยวอีนางตัดต่อคลิปเดี๋ยวอีนางขึ้นราคาให้เบิ่งกิโลละแปดสิบเก้าโคนอีนางไปได้มาสองโตเท่าใดวะฮ่าฮ่าปลาดุกปลาดุกสองโตหกสิบหกตัวน้อยอยู่ ได้มาตัวน้อยสองตัวสั่งได้ประมาณเจ็ดสิบห้าเจ็ดเจ็ดร้อยกรัมหรือเปล่าหกสิบหกโคนพี่น้อง อืม แล้วก็ ได้พริกแดงพริกแดงที่จริงพริกแดงอยู่ในช่องฟรีซก็มีเด้แต่ว่าไปซื้อแบบสดมาอันเนี้ยยี่สิบสี่โคนพี่น้องแพ็คหนึ่งยี่สิบสี่โคนก็เป็นตากินอยู่เผ็ดดีขนาดเลยเนาะค่ะ แล้วก็ อะไรอีก แล้วก็ไปได้ผักอันนี้มาผักกัน สะระแหน่ สะระแหน่ เอามาไว้กินกับอันขนมจีน เดี๋ยวมื้ออื่นสิเฮ็ดขนมจีนกินน้ำซาวกับน้ำปลาแดกต้มปลาร้านี่ล่ะ อันนั้นเท่าใดบ่รู้ยี่ยี่ห้า นี่กำละยี่สิบห้า แล้วก็หอมแดงไทย หอมหอมแดงไทยยี่สิบเก้าโคนจ้ะ เออ แล้วก็ อะไรอ่ะ อันนี้หน่อไม้หน่อไม้ บ่แม่นหน่อไม้ดองหน่อไม้เปรี้ยวเด้อเป็นหน่อไม้ต้ม เอามาไว้ถ้าแกงอันแกงหน่อไม้นี่หน่อไม้แบบนี้แกงหน่อไม้แซ่บพี่น้อง สามสิบเก้าโคน แล้วก็อันนี้ น้ำปลาแดกไม้อีนางสิไปซื้ออันปลาร้าแม่แม่อีพิมพ์นั่นแหละแต่ว่ามันเบิด ปลาร้าไม้นี่ก็สามสิบเก้าโคนจ้ะนี่ปลาร้าไม้สามสิบเก้าโคนแล้วก็ไปได้ปลาร้านางฟ้ามาหาสิบเก้าโคนพี่น้องเอาไว้ใส่ส้มตำ ปลาร้านางฟ้าแล้วก็ น้ำปลาทิพรส เอ้ยบ่แม่นอันนี้มันห้าสิบเก้าบ่ อันนี้ห้าสิบเก้าโคนพี่น้องนี่ห้าสิบเก้าโคนน้ำปลาทิพรสสามสิบเก้า สามสิบเก้าโคนขวดใหญ่ๆแบบนี้นะคะเนาะรวมทั้งเบิร์ทีนั่งซื้อของไปวันนี้สามร้อยห้าสิบโคนจ้ะ อีนางซื้อของไปเมื่อนี้สามร้อยห้าสิบโคน อืมเนี่ยทั้งหมดเนี่ยแหละแม่นบ่ฮึ เบิ่งบิลก็เบิ่งยากยากจ้ะ ทอนมาร้อยห้าสิบเก้า อืมนั่นแหละ นี่เนาะค่ะของไทยที่นางได้มาทอนนี่แหละพี่น้อง สามร้อยห้าสิบ โคน <laughs> แล้วก็สิมาเบิ่งของมาที่นี่ของที่นางที่นางสั่งมาจากเทมู สั่งประมาณสี่อย่างนี่แหละนี่เป็นนี่ นี่เป็นครั้งแรกที่นางสั่งมาจากเทมูเพราะว่าก่อนหน้านี้นางบ่กล้าสั่ง บ่กล้าสั่งเพราะว่าเห็นเขาออกคงออกข่าวว่ามันสินค้าบ่ดีนะสินค้ามีอัน จั่งใดล่ะ มีสารมาลงมะเร็งจั่งซั้นจั่งซี้ก็เลยบ่กล้าบ่กล้าสั่งรอบนี้ก็เลย เห็นเขาสั่งกันหลายฝรั่งฝรั่งเขาก็สั่งหมู่เฮ็ดงานหมู่เฮ็ดงานอยู่โรงเรียนอีนางก็มักสั่งอะนะพี่น้องสั่งของเทมูมันราคามันถูกแล้วก็มันก็โอเคอะสินค้าสินค้ามันก็โอเค ทั้งหมดน่ะอีนางสั่งจำบ่ได้แล้วประมาณสี่ร้อยกว่า สี่ร้อยกว่าแล้วบัดทีนี้ถ้าเกิดว่าเฮาสั่งของบ่หลายเฮาสิเฮาสิเสียค่าส่งแม่นบ่ สั่งของบ่หลายสิเสียค่าส่งบัดทีนี้อีนางอีนางจ่ายอีอีนางจ่ายค่าของไปแล้ว จ่ายค่าของเสร็จปุ๊บบัดทีนี้มันมันมีบิลมันมีบิลมา มันมีบิลมาเพื่อที่จะให้จ่ายค่าส่งหรืออะไรไม่รู้แต่อีนางบ่ได้จ่ายอีนางกดออกเพราะว่าอีนางย้านอีนางย้านแบบว่า อันพวกมิจฉาชีพอีหยังประมาณนี้นะค่าของกระจายไปจ่าย ค่าของกระจายไปแล้วมันมันมีบิลอีหยังมามันมีบิลอีหยังมาอีกจังซี่นะอีนางก็เลยกดถิ่มไปบ่ได้จ่ายแต่ว่าของมันก็มาส่งให้ได้ล่ะพี่น้องเนี่ยของก็มาส่งให้ เออ อีนางสั่ง อันนี้ เคสโทรศัพท์ทำไมมันดูเล็กๆอ่ะ ไอโฟน สิบสองเด้ที่นางสั่งมาน่ะ นี่มันจะใส่โทรศัพท์อีนางได้บ่ล่ะพี่น้อง โอ้ยน้อยอีก อู้ ก็ ไอโฟน สิบสอง Pro ได้ล่ะ มันคือน้อยล่ะ เออลอง ลองเบิ่งแล้วพี่น้องบ่น้อยใส่พอดีเดะเลยขอโทษขอโทษนี่แล้วมันเราก็จะมีอันนี้ ใส่บัตร เพราะว่าคนคนอยู่นี่นี่ส่วนมากเขาสิบ่พกเงินสดกันเด้พี่น้องเขาสิบ่พกเงินสดเขาเขาบ่ค่อยพกเงินสดแล้วก็จะบ่ค่อยพกกระเป๋าตังค์แบบพะรุงพะรังอย่าง อย่างอีนางนี่เวลาไปไหนมาไหนอีอีนางบ่มีกระเป๋าเป้มีอยู่แต่ว่าบ่ใส่ใส่กระเป๋ากางเกงนี่แล้วเวลาไปไหนมาไหนพกโทรศัพท์เครื่องเดียวใส่กระเป๋ากางเกงไปสะดวกสบายบ่ต้องมาอีกข้างหนึ่งกระเป๋ากระเป๋าตังค์อีกข้างหนึ่งโทรศัพท์พี่น้องนี่พกแบบนี้แล้วก็ใส่บัตรเอานี่เห็นปะก็งามดีได้อล่ะ นี่ เพราะว่าอันเก่าของอีนางนะมันพังนี่ นี่มันพัง ใส่มาจักปีแล้วด้วยนี่ถ่ายคงถ่ายคลิป ทั้งทั้งถ่ายคลิปทั้งตัดต่อคลิปถ่ายคลิปตัดต่อคลิปสมัครช่อง อัปโหลดรับเงินโทรศัพท์เครื่องเดียวอีหลีอีนางใส่โทรศัพท์เครื่องเดียวจริงๆเลย แล้วก็อันนี้อันนี้อันนี้อะไร ดูก่อนสร้างยังไปเนี่ยก็ลืมเลยแหละพี่น้อง อันนี้เป็นที่ขูดลิ้นจ้ะสำหรับทำความสะอาดลิ้น หรือเปล่า พอเวลาเฮาแปรงฟันแม่นบ่ตามลิ้นตามหยังมันจะมีคราบนะคราบขาวๆนะพี่น้องเฮา ปกตินางใส่แปรงแปรงถูแปรงถูอะนะถามว่าอยู่นี่มีขายบ่ซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่นี่มีขายบ่มันมันก็มีอยู่ละเจ็ดสิบแปดสิบโคนอยู่ใน Temu นี่สามสิบสามสามสิบกว่าโคนพี่น้องนี่เห็นบ่เนี่ย สีม่วงเลยนะ สีม่วงอองลองเอาก็แถมแปรงมาให้นำตัวนี้แม่นบ่ นี่อิหยังนี่เสียบเขานี่ติ คือจั่งใด แถมมาเฮ็ดหยังเนี่ยใส่จั่งใด เอานี่เสียบเข้าติ ฮึ เนี่ย <laughs> แถมมาเฮ็ดหยังใส่แบบใด เสียบเข้าก็บ่ได้ นี่ตินี่ พี่น้อง <laughs> นี่ที่ขูดลิ้น เออมันก็ถูกดีมันก็ ก็ถูกดีก็ลองก็ลองสั่งมานี่ ที่ขูดลิ้น <laughs> เอาปิดแนวใดล่ะ ปิดแนวใดล่ะสู หนึ่งสามสองเอา ชิ้นที่สองผ่านไป นี่ อันนี้เป็นที่ชงกาแฟสำหรับตีฟอง นี่นางอยากได้มาโดนแล้วหาซื้ออยู่แถวนี้อยู่นอร์เวย์บ่มีหาซื้อบ่รู้ว่าจะต้องไปซื้อที่ไหนหาอยู่ต้องโดนก็บ่มี นี่ค่ะ เอาไว้ตีฟองเฮ็ดกาแฟ เอาไว้ตีนมเฮ็ดฟองกาแฟนี่ นี่มีเครื่องมาแบบแบบเป็นแบบเป็นที่ชาร์จแบตจ้ะ เออ ก็น่ารักดีพี่น้อง สีเขียวนี่เห็นบ่อันนั้นสีม่วง อันนี้สีเขียว นี่ อันที่สามผ่านไปแล้วก็อันที่สี่อันที่สี่นี่จะเป็นเครื่องดูด เครื่องดูดไล่ฝุ่น ที่นอน เครื่องดูดไล่ฝุ่นที่นอน นี่ พอเวลาเรานอนเนี่ย มันมันมีไล่ฝุ่นเนาะ เปลี่ยนผ้าปงผ้าปู เปลี่ยนบ่อยก็เมื่อยพี่น้องขี้คร้านซัก นี่ <laughs> โอ้ยกินไหม นี่ บ่รู้ว่าใส่ดีบ่ก็ลองเอามาใส่เบิ่งนี่ แล้วเขาชาร์จแบตยังไง นี่มีที่ชาร์จแบตมาให้ด้วย เห็นไหม อืม มันก็ ของจีนพี่น้อง เอามาใส่พอขำๆ <laughs> นี่จ้ะทั้งหมดนี่สี่ร้อยกว่าโคนบ่พอบ่ถึงห้าร้อยค่าส่งก็บ่ได้จ่ายเขา เพราะว่าบ่ยอมจ่ายกดออก <laughs> ของมันก็มาส่งให้เด้พี่น้อง แต่ว่าคิดว่าเดี๋ยวมันก็ เรียกเก็บเอาทีหลังค่าส่งอะนะ เออ นี่จ้ะของสี่อย่างที่ได้มาสี่ร้อยกว่าโคน ถ้าเกิดว่าซื้ออยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่นอร์เวย์ทั่วไปร้านร้านขายของเนี่ยแค่เคสโทรศัพท์เครื่องเดียวนี่ก็สี่ห้าร้อยแล้วพี่น้อง อืม นี่ไปได้มาพ่อได้ใส่จ้ะ นี่จ้ามารีวิวให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะของที่นางไปได้มามื้อนี้โอ้มื้อนี้นางได้ช้อปปิ้งพี่น้องช้อปปิ้งอาหารไทยแล้วเดี๋ยวอีนางจะ อ่าคิดว่าสินึ่งข้าวเหนียวถิ่มไว้นึ่งข้าวเหนียวถิ่มไว้แล้วก็สิลงไปเปลี่ยนรถไปขยับรถเพื่อที่จะชาร์จแบตแล้วก็ไปทำความสะอาดรถภายในภายในจักหน่อยหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวไปพ้อกันคลิปหน้าจ้ะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะบ๊ายบาย